ถ้าเธอรักษาใจ ทำใจให้เป็นกลาง ให้ถึงที่สุด อยู่กับสิ่งที่ยินดี เป็นกลางกับยินดี อยู่กับสิ่งที่ยินร้าย เป็นกลางกับยินร้าย อยู่กับสิ่งที่ให้ค่า เป็นกลางกับการให้ค่า อยู่กับสัมผัสรับรู้ เป็นกลางต่อวิญญาณรับรู้ ท้ายที่สุด เธอจะพบความว่างและความบริสุทธิ์ที่กลางใจ ทางสายกลาง กลางระหว่างความรู้สึก ความชอบและความชังที่เกิดขึ้น ทุกๆครั้งที่เธอปรับแต่งทำใจ จนมาอยู่ตรงกลางใจได้ เธอจะพบใจ พบธรรม เธอจะเข้าใจ เข้าถึงธรรม ในที่สิ้นสุด ความคาดหวัง ในที่สิ้นสุด ความกังวลกวาย ในที่สิ้นสุด ความไม่กำเริบใดๆอีกตลอดกาล โดยอาจารย์ชัชวาล เพ่งวรรธนะ